เทศบาลตำบลงิ้วงามร่วมกับสภาเทศบาลตำบลงิ้วงาม กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 16 หมู่บ้าน พร้อมด้วยประชาชนตำบลงิ้วงามและพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ งานบุญมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ เขตพุทธาวาสวัดดอยแก้ว ตำบลงิ้วงาม โดยพิธีเริ่มขึ้นเวลา 8:30 น.ประธานในพิธีร้อยตรีสวงนาพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลงิ้วงาม กล่าวเปิดงานและเคลื่อนลงมาจากบริเวณลานเชิงบันไดพญานาค 109 ขั้น เพื่อรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง จากพุทธศาสนิกชนที่รอใส่บาตรเนืองแน่นยาวตลอดแนวถนน ที่เชื่อมต่อระหว่างสองวัด คือเขตพุทธวาสวัดดอยแก้วและวัดเขาแก้ว ระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว สืบสานวัฒนธรรมประเพณี และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม สำหรับประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เป็นประเพณีเกี่ยวเนื่องกับวันออกพรรษาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เชื่อว่าในช่วงเข้าพรรษา พระพุทธองค์ประทับจำพรรษาเพื่อเทศนาโปรดพระนางสิริมหามายา พระมารดาที่สิ้นพระชนม์ไปจุติอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ครั้นถึงวันปาวารณาออกพรรษา พระพุทธองค์จึงเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงสู่โลกมนุษย์ ทางบันไดทิพย์ทั้งสามได้แก่ บันไดเงิน บันไดทอง และบันไดแก้ว ในวันแรม1ค่ำเดือน 11 ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ เรียกวันเทโวโรหณะ และวันพระพุทธเจ้าเปิดสามโลกคือ สวรรค์ มนุษย์ และบาดาล หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านรก ต่างมองเห็นซึ่งกันและกัน จึงเรียกวันนี้อีกชื่อหนึ่งว่า วันพระเจ้าเปิดโลก